สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปดูเอ่อเทปเก่าของเอ่อ หมอปลาหมอปลาฟามิลี่นะคะเอ่อเทปเอ่อพม่าย่างเนื้อ แล้วหมอปลาทำน้ำจิ้ม ซึ่งน้ำจิ้มสูตรนี้เราก็ไม่เคยทำ คือเราออกตัวก่อนว่าเราทำอาหารไม่เก่งนะคะ อันนี้เราก็จะลองมาทำชิมกันว่า ดูเขาแล้วน้ำลายไหลอ่ะอยากกิน แล้วดูว่าน้ำจิ้มที่หมอปลาบอกเราเนี่ยเออวิธีทำทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาลองทำกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เริ่มแรกเลยนะคะ เอาครกมาก่อน นี่อยู่นี่เราก็มีครกนะคะ ค่ะ นี่ อันนี้คือเตรียมไว้แล้วพริกแห้ง แล้วก็กระเทียม อันนี้เราไม่ได้ใส่กระเทียมเยอะใส่กระเทียมนิดเดียวเนาะเพราะว่า เออ กลิ่นมันแรง เดี๋ยวฝรั่งมันจะด่าเอา แล้วก็ใส่ลงไปในครกเลยนะคะ ตามวางกับพื้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ฝรั่ง เขาจะด่าเอา บางคนเรื่องมากเขาก็จะแจ้งตำรวจจับเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเสียงดังข้างบน อันนี้เราก็ต้องเนาะเป็นคนไทยอยู่ที่นี่เราก็ต้องทนเอา ทุกอย่าง อันนี้กำลังทำน้ำจิ้มหมอปลา ฉุนอะ พริกแห้งมันฉุนอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราไม่เคยทำเนาะ เคยทำแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา อันนี้เรามาดูกันว่าสูตรหมอปลาจะเป็นยังไง ขออนุญาตหมอปลาด้วยนะคะ พริกมันแห้งไว <coughs> พริกมันแห้ง แห้งมาก ตำละเอียดไวมากเลยอ่ะ โอ้ยฉุนอ่ะ <coughs> มาดูกันรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้เราตำนี่ ละเอียดแล้ว หมอปลาบอกว่า ใส่ผงนัวนิดหน่อย นี่เราก็ใส่ไปนิดหน่อยนะ ไอ้ที่ที่ทำเยอะๆนี่มันได้เยอะนะมีนิดเดียว แล้วก็น้ำตาล อันนี้เราใช้น้ำตาลหญ้าหวานเนาะ สอง ช้อน แบบนี้เนาะ เป๊ะ ตามที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็ตามเอา เล็กน้อย แล้วตอนนี้เราก็จะใส่มะนาว บีบลงไปเลย คิดว่าสักสองซี่คงจะพอ เนาะมะนาวลูกมันใหญ่มาก ที่นี่เขาคงเรียกเออเลมอนเนาะ บ้านเราคงเรียกเลมอนนั่นแหละ แต่เราก็เรียกมะนาวหมดนั่นแหละ เปรี้ยวเป็นมะนาวหมดอะ อะไรก็ได้ อุ้ยตายละ อันนี้เราก็จะมาใส่น้ำปลา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาเราใช้น้ำปลายี่ห้อนี้ นี่นี่ยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อจากร้านจีนมา ใส่ลงไปพอประมาณ หมอปลาบอกว่า กลิ่นน้ำปลาเริ่มออก ขั้นตอนต่อไป ชิมนะคะ หืม อร่อยอ่ะ สูตรนี้ใช้ได้ต้องขอบคุณหมอปลานะด้วยน้ำจิ้มสูตรใหม่มาเอานี้เรามาเผื่อแผ่กับทุกๆคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ